มีแต่ฟันปลอมนะฟัน มีแต่ฟันปลอมนะฟันยางไม่มี
ยกที่หนึ่งครับ 100,000 บาท
มีแต่ฟันปลอมนะฟันยางไม่มี
ยกที่หนึ่งครับ 100,000 บาท มาถึงก็ใส่กันเลยครับผม
ใจเย็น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 
ลงไปแล้วครับผมกิโลครับ มนุษย์ต่างดาวยังเดินใส่เหมือนเดิมกิโลว่าไง ขวาไป กิลอนแทงซ้ายมา โอ้ กิลอน ยังกอคอไปกรรมการแยก กรรมการแยกออกมาครับ มนุษย์ต่างดาวยังเดินทำ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไป อาศัยหมัดขวาทิ่มคอแทง แม่กิลอนกิมมี่บอดี้ครับ เป็นฝ่ายล้มลงไปครับยังตั้งรับอยู่
บอกแล้วครับว่าเอาจริงครับเอาจริงนะ
ไปจับ 100,000 บาทได้ไง
สับ โดนแล้ว โดนหมัดนะครับเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่า มนุษย์ต่างดาว เมาไหมครับจีหลอนเมาไหมนี่ยังอยู่ได้อยู่ หลุดต่างดาวเข้าไปเตะขวาอีก จีหลอนว่าไงจีหลอน ลงไปอยู่ข้างล่างครับ
ใจเย็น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 
ลุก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  มนุษย์ต่างดาวขยับเข้าหา
อย่าลืมว่า2 ยกนะครับ ดักศอกครับผมกิลอนครับโดนเตะขวามา
โดนเตะขวาเพื่อนครับโดนไป
โดนไปคางเลยลูกนี้ โดนเตะไปคาง ยังสู้ไหวครับเตะ
เตะขวาจีหลอนเตะขวาเตะขวา
กิลอนยังเดินไปต่อ เตะขวาไปอีกทีนึงกิลอนครับ
100,000 บาทนะครับคู่นี้ เตะขวาไปเตะขวา
ขวา สับแข้งไป
โอ้โห ล้มลงไปข้างล่าง
ที่หนึ่งครับโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วครับแม่
นี่ยกแรกใช่ไหม
เพิ่งยกแรกครับ
โอ้โหนะครับไม่น่าเชื่อนะครับนะ ว่า ต่อยกันขนาดนี้นะครับเหมือนหิวกระหายเหมือนหิวเดิมพัน 100,000 บาทนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ เตะซ้ายสกัดครับผมจีหลอนครับ
ซ้ายสวยครับผมกิลอนครับ หมัดขวาของมนุษย์ต่างดาว
ขวา ยังอยู่ได้ครับยังอยู่ได้จีหลอนยังอยู่ได้พยักหน้าเข้ามาเข้ามา ต่อยขวาไม่โดนเตะขวาไม่โดนเช่นเดียวกัน
ขวานี่โอ้โหขวา แหมกิรอนบอกมาสู้มาสู้ ตีท้ายไป ถึงยกที่หนึ่งนะครับผม
อาจารย์รัชกรดาราพันธ์ครับแยกออกมา เพิ่งยกแรก มนุษย์ต่างดาวนี่ถือว่าเป็นลูกน้องนะครับอายุยังหนุ่มยังแน่น คิดว่าจะหมดขยี้ของกิหลอนนะครับนะ กิหลอนว่าไงกิหลอนเตะขวา
เตะขวา
โอ้เสียไหลเสียหลักนะครับนี่ เสียเหลี่ยมเสียทรงจริง
แม่ ชูนิ้วก้อยแล้วครับเริ่มชูนิ้วก้อยแล้วชูเลยครับ แม่
นะครับ
โอ้โห
โดนเข้าครับโดนกับมนุษย์ต่างดาว
เตะ มนุษย์ ต่างดาว ไม่ถมเลย
ล้มลงบ้างนะครับกิหลอน กระซิบข้างหูบอกว่าเธอจ้าเธอจ๋า มนุษย์ต่างดาวยังเป็นฝ่ายเดินนะครับ ถือว่ายังหนุ่มยังแน่นกว่านะครับโดยเข้าโดนเข่าครับของ กิหลอนโดนเตะซ้ายเตะขวา นี่ ยกที่สองยังหมดนะครับหมดไหม มีก๊อกสองก๊อกสามไหมครับ มนุษย์ต่างดาวขยับเข้าหาถือว่าอายุยังน้อย กิหลอนตั้งละกรรมการรัชกรดาราพันธ์สั่งให้ชก ยกที่สองเท่านั้นเองเอายังไง นี่คือรางวัลเดิมพัน100,000 บาทนะครับ เล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้
เตะซ้ายมา
เป็นไงครับเป็นไงแขนหลุดแขนหลุดแขนหลุด